และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับชาวมาเลนะครับ ชาวมาเลอินโดนะครับที่มาเที่ยวประเทศไทย วันที่31มกราคมนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับ หลั่งไหลไปแบบ ล้นหลามเนาะแล้วก็ชาวจีนก็เริ่มเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะแล้วเนาะเพราะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนจีนอินเดียนะครับข้างหลัง ก็ เยอะเกินคำบรรยายประเทศไทยปังมากนะครับ คิดว่ามาดูคอนเสิร์ตกันซะแล้วนะครับรออะไรเยอะจังเยอะมาก เรือนะ สุดยอดมาก วันนี้ผมอยู่เอเชียทิกประเทศไทยนะครับพี่ๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะพาพี่ๆนะครับไปอัปเดตนักท่องเที่ยวนะครับ สิ้นเดือนเนาะวันสิ้นเดือน31มกราคม2569นะครับมุมนี้สวยมากไปรับชมกันเนาะ นี่นะครับพี่ๆบรรยากาศแบบสุดยอดนะครับความสวยงามนะครับ ไม่คิดว่าประเทศไทยจะมีมุมแบบนี้นะครับว้าวสวยงามจริงๆนะครับ ผู้คนมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวจะพาไปชมท่าเรือนะครับ ขณะนี้เกือบ2 ทุ่มเนาะนักท่องเที่ยวจะมารวมตัวกันที่นู่นตรงท่าเรือ เมื่อนะครับมี ดาราเนาะอย่างลิซ่ามาโปรโมทการท่องเที่ยวประเทศไทยที่วัดอรุณนะครับใน 2-3 วันก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้การท่องเที่ยวไทยคึกคักนะครับต่างชาติก็อยากมาเที่ยวประเทศไทย ทำให้ชาวต่างชาติรู้จักไทยมากขึ้น
ลงใต้ดิน 7 ชั้น มีที่เดียวในเยาวราชที่ใหญ่ โอ้ผมก็อยากทำอยากเกิดเหมือนกัน
เนาะแค่ทางเข้านี่ก็ต่อแถวแบบ นี่ โอ้ยหลั่งไหลกันมา จากชิงช้าสวรรค์ หลั่งไหลกันขึ้นหลั่งไหลกันลงโอ้ยเกินไปประเทศไทยนี่ครับพี่ๆ เห็นไหมนี่
Henry, ist das ein schöner Urlaub?
ป้าเด้อ เกินคำบรรยาย โอ้ เรือกำลังไปรับ ไม่รู้ว่าเรืออะไรเนาะตรงนั้น กำลังไปรับนักท่องเที่ยวเป็นเรือดินเนอร์ แบบคนเต็มมาก บรรยากาศวันนี้ครับประเทศไทยไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับคนไทยให้แต่ความสุขนะครับใครมาก็ติดใจยิ่งอย่างลิซ่ามาโปรโมทนะครับยิ่งทำเอาชาวโลกอยากมาเที่ยวประเทศไทยนะครับ แบบ ผู้คนก็จะเตรียมตัวลงไปแล้ว เต็มไปหมด อ๋อมันจะระเบียบเนาะลงไปแล้วครึ่งหนึ่ง อันนี้น่าจะรอลำใหม่แล้วครับเพราะว่าลำนั้นลงไปแล้ว โอ้ กำลังมาเนาะ เด้อ เยอะเกินคำบรรยายจริงๆ แล้วผมจะพาพี่ๆไปดูฝั่งนั้นดีกว่าเนาะฝั่งนี้ผมลงไปแล้ว นี่ครับ อินโดมาเลเวียดนาม มาประเทศไทยทั้งนั้นนะครับ รู้สึกว่านะครับพี่ๆช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนเพิ่นก็มาเที่ยวไทยเยอะแล้วเนาะ ดูเนาะ เพราะว่าใกล้ตรุษจีนด้วย นี่ครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน แต่นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับชาวมาเลนะครับ ชาวมาเลอินโดนะครับที่มาเที่ยวประเทศไทย วันที่31มกราคมนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับ หลั่งไหลไปแบบ ล้นหลามเนาะแล้วก็ชาวจีนก็เริ่มเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะแล้วเนาะเพราะว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนจีนอินเดียนะครับข้างหลัง โอ้ เยอะเกินคำบรรยายประเทศไทยปังมากนะครับ ต่อแถวยาวเหยียด คิดว่ามาดูคอนเสิร์ตกันซะแล้วนะครับรออะไรเยอะจังเยอะมาก นี่ครับ นี่คือบรรยากาศรอล่องเรือประเทศไทยนะครับไปชมวัดอรุณไปชมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ทัวร์อินเดียก็เยอะนะครับวันนี้อินเดียมาเยอะมาก โอ้เนาะหลั่งไหลลง โอ้ สุดยอด หลายสัญชาติจริงๆนะครับ ที่มาเป็นทีมก็เยอะเนาะไม่รู้ประเทศอะไรนะครับใส่ชุดสีเดียวกันนะครับประมาณ น่าจะเป็นเวียดนาม ไม่เวียดนามก็จีน โอ้ทัวร์เวียดนามทำอีกแล้ว ก็คือท่าเรือนะ สุดยอดมาก มาทุกสารทิศจริงๆเนาะ โอ้โห ยอดประเทศไทย เต็มทุกที่เต็มทุกจุดเลยเนาะ ก็เด้อ นักท่องเที่ยวชาวอินเดียก็ยังคงหลั่งไหลมาเที่ยวเยอะนะครับพี่ๆ ก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นยุโรปนะครับโซนยุโรปต้องมาฝั่งนี้ โซนอินเดียต้องไปฝั่งนั้นนะครับ เต็มไปหมด
พี่โน้ตบอกว่าไปกินข้าว ห้ามกินเหล้ากินเบียร์หลัง2 ทุ่ม
นู่น หลั่งมาจากตรงนั้นเต็มไปหมด อินเดียก็ทยอยไปฝั่งนู้น ผู้คนเยอะจริงนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับเรือมาส่งเต็มไปหมด ตอนนี้ก็เป็นเรือ40 บาทนะครับที่ยอดฮิตของชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวประเทศไทยเนาะ เรือ40 บาทมาส่ง เจ้าพระยาทัวริโบนะครับเรือลำนี้คุ้มค่ามาก คนเต็มลำเรือเลยครับ เนี่ยครับ เขามาหัวเรือเสิร์ชเลยเนาะ แต่เพิ่นมาลงนี่ตัวนี้ อยู่เอาเนาะแบบ หัวเสิร์ชเลยเนาะครับพี่ๆเอ้ยนะครับ เยอะมากแต่ละลำ นี่ก็เป็นภาพนักท่องเที่ยวนะครับลงจากเรือทัวร์เจ้าพระยาทัวริโบทนะครับ40 บาทนะครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่า40 บาทจริงนะครับเพราะว่าผมเคยไปนั่งแล้วนะครับตลอดสายนะครับนั่งจากเอเชียทิก ไปถึง ท่าเรือพระอาทิตย์นะครับหรือว่าถนนข้าวสารได้เนาะ40 บาทคุ้มค่านะครับต่างชาติมาแทบไม่อยากลงไปเลยเห็นไหมนี่ โอ้ ผู้ขึ้นผู้ลงเนาะสับสนวุ แบบป๊อด สุดยอดนะครับเต็มไปหมด คนเยอะจริงๆนะครับพี่ๆวันนี้โอ้ยนะครับประเทศไทยแต่ละวันทำรายได้มหาศาลจริงๆ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้าย
เรือไปแล้วนะครับพี่ๆผู้โดยสารเต็มนะครับเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้ หากผู้ใดอยากมาล่องก็มาได้นะครับ40 บาทตลอดสายเอเชียทิกไปถึงถนนพระอาทิตย์เลย ว้าวจนล้นเรือ ตรงนี้ก็ผู้คนรอเรือเนาะ ก็ขึ้นมาจากเรือก็เต็มไปหมด มากันแบบมอง จุกๆเลยนะครับ แต่ละวันล้นหลามเนาะ บรรยากาศดีดีนะครับเรือก็เข้ามารับเรื่อยๆ ผู้คนเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มทุกท่าเรือแล้วก็มีเรือลำสวยๆด้วยนะครับโอ้ เรือลำสวยๆ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พาเดินซ้ำนี่ก่อนนะครับบรรยากาศแบบสวยงามจริงเนาะ ที่นี่แบบโอ้แต่อลังการนะครับมาเที่ยวตรงนี้ก็ได้นะครับโดม ตรงโดมคนก็เต็มนะครับเรือสวยมาก มารับนักท่องเที่ยว หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ